ตอนเปิดตัวเนี่ยเขาแบบเปิดวาบวาบวาบเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐี1 ใน 6ของเรา ไม่ชอบการสร้างภาพ เจตนาของการสร้างภาพของนางอะเจตนาที่สร้างว่าเขารวยหรืออะไรเพื่อที่จะมาเหยียบคนเก่า เพื่อที่จะมาเหยียบแฟนเก่าให้ดูต่ำเพื่อที่จะมานั่งเขียนโปรไฟล์ใหม่ว่าคบกับคนใหม่แล้วปังกว่านะคบกับคนใหม่แล้วรวยกว่านะ
หลังจากเมื่อช่วงปลายปี 2565 นะคะก็เป็นข่าวแฉเดือดค่ะเมื่อนักร้องลูกทุ่งธัญญาอาร์สยามออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่เลิกกับอดีตแฟนหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐนะคะเนื่องจากมีมือที่ 3 จับได้ว่าฝ่ายชายได้นอกใจเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่วายมีสาวสวยมากความสามารถอย่างมินดามีทรัพย์สินอดีตแฟนสาวของนักร้องชื่อดังแซ็คชุมแพที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 ทำความรักของอ๊อฟธัญญาพังลงหรือเปล่านั่นเองค่ะ จากนั้นไม่นานนะคะสาวมินดาก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่ถูกโยงว่าเธอไม่ได้เป็นมือที่ 3 และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเป็นมือที่ 3 ซึ่งตัวเองเนี่ยรู้จักกับพี่ออฟเนี่ยมานานแล้วประมาณ 4 ปีแล้ว พร้อมถามกลับแบบเจ็บจี๊ดว่าถ้าหนูกับพี่ออฟเนี่ยจะคบกันจริงๆ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครคะ เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหม เพราะว่าหนูก็โสดพี่เขาก็โสดเขาเลิกกันขาดแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าในตอนนั้นนะคะก็มีประเด็นเปิดศึกฟาดแหลกระหว่างสาวธัญญาอาสยาม และก็สาวมินดาอยู่พอสมควรค่ะแต่ทว่าล่าสุดนะคะกลับมามีดราม่าเดือดอีกครั้ง เมื่อสาวมินดานะคะจู่ๆเนี่ยก็ออกมาแฉลอยๆกลางไลฟ์ว่า เธอมันจะมีชะนีขี้มโนว่าฉันเนี่ยไปแย่งสามีมันใช่ไหม มันจะมีอีชะนีเพื่อนมันอะอีบิ๊กฟลาวเวอร์เพื่อนแก่ของมันที่ยังไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตน ไม่ได้แต่งงานอีชะนีเพื่อนแก่จะชอบมีข่าวกับผู้ชายคนนั้นคนนี้ ผู้ชายที่หล่อๆหน่อย คนล่าสุดก็เอาเพื่อนสาวมาแอบเป็นผู้ ก็จะมีข่าวกับผู้ชายคนนึงที่เป็นพระเอกช่อง7อุ้ยเป็นพระเอกช่องนั้นแล้วโดนปลดข้อหาสลัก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 อะไรนะ แล้วถ้าเราเนี่ยไปสืบจริงๆอีกที เราจะสงสัยว่าอีสลักสลักมันจริงหรือปลอมวะ แต่อีพระเอกคนนั้นก็สนิทกับอีบิ๊กฟลาวเวอร์เพื่อนแก่ใช่ไหม ทีเนี้ยพระเอกคนนั้นก็ขายสบู่ ซึ่งสบู่คนที่เป็นนายทุนเนี่ยก็เกี่ยวกับลำลำแล้วก็พี่เขานี่แหละลำลำแล้วก็เจ้าเข้า
นี้มันจะมี
ก่อน เธอ มันจะมีอิชนีเนี่ยที่มโนว่าฉันไปแย่งผัวมันใช่ไหม มันจะมีอิชนีเพื่อนมันอะ
เพื่อนแก่เพื่อนแก่
อีบิ๊กฟลาวเวอร์เพื่อนแก่ของมันอะ
อืม
เพื่อนแก่ที่ก็ยังไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนยังไม่ได้แต่งงานอะ ก็ จะเพื่อนแก่ชนีเพื่อนแก่จะชอบมีข่าวกับผู้ชายคนนั้นคนนี้
ผู้ชายที่หล่อๆหน่อย
ผู้ชายที่หล่อๆหน่อยแบบ
แต่คนล่าสุดก็คือถ้าใครรู้ก็คือเอาก็เอาเพื่อนสาวมาแอปเป็นผู
เป็น
้
ก็จะมีข่าวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพระเอกช่อง
อืม
7อุ้ย
ช่องเจ็ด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 ก่อนหน้านี้
นั่นแหละเป็นพระเอกช่องนั้นแล้วโดนปลดข้อหาเรื่องอะไรนะสลากอะไรนะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละเรื่องสลาก
แกะสลัก
เรื่องแกะสลัก
เออ
เรื่องอะไรสลักนี่แหละ เรื่องสลากเสร็จปุ๊บ
เรื่องแกะสลัก
พระเอกคนนั้นโดนเรื่องสลากใช่ไหม แล้วถ้าเราไปสืบเอาจริงๆอีกทีอ่ะเราจะสงสัยว่าไอ้สลากนั้นอ่ะ มันจริงหรือปลอมวะแต่ช่างเหอะช่างสลากเหอะแต่พระเอกคนนั้นอ่ะ
อืม
ก็สนิทกับบิ๊กฟาวเวอร์เพื่อนแก่ใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ย พระเอกคนนั้นก็จะมีไปทำขายสบู่
อืม
ซึ่งสบู่เนี่ยคนที่เป็น นายทุนเนี่ยก็เกี่ยวกับอะไรลำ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 แล้วผีเข้านี่แหละ
เออไม่อยู่ก๊กเดียวกัน
อยู่ก๊กเดียวกันลำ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 แล้วก็ เจ้าเข้า
เออไม่เจ้า
ผี
เออ
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกคลิปค่ะที่ออกมาแชร์ชะนีเปิดตัวแฟนอ้างเป็นเศรษฐีอันดับ1 ถึง 6 ของเวียงจันทร์โดยเจ้าตัวนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนเปิดตัวเขาเปิดว่าวับเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีอันดับ1 ถึง 6 ของเวียงจันทร์1 ถึง 6 ของลาวเขาพูดว่าเขาเป็นเศรษฐีติด1 ใน 6 ของเวียงจันทร์พี่บีชื่อพี่บีเนี่ยน่าจะเป็นพี่ที่อยู่ในไลฟ์นะคะแล้วก็บอกว่าพี่บีเป็นคนเวียงจันทร์พี่บีเนี่ยต้องรู้ว่า1 ใน 6 ของเวียงจันทร์คือใครเพราะฉะนั้นพี่บีรู้จักคนคนนี้ไหมคะแต่ถ้าไม่1 ใน 6 ลดให้เขาหน่อยก็ได้1 ใน 10 ต่อให้1 ใน 5 หรือ1 ในอะไรตอนนี้เงินลาวแทบจะจุดๆๆประเด็นมึงติด1 ใน 6 จริงไหมเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์1 ใน 6 นครหลวงเวียงจันทร์พี่บีก็ลองไปสืบมาคือพวกหนูเนี่ยไปสืบมาแล้ว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชมมีอีกคลิปค่ะที่สาวมินดานะคะออกมาพูดว่าแค่ไม่ชอบการสร้างภาพคือเจตนาในการสร้างภาพของนางเจตนาที่สร้างว่าเขารวยเพื่อที่จะมาเหยียบคนเก่าเพื่อมาเหยียบแฟนเก่าให้ดูต่ำเพื่อมานั่งเขียนโปรไฟล์ใหม่ว่าคบกับคนใหม่แล้วปังกว่านะคนใหม่แล้วรวยกว่านะ
อันเนี้ย ตอนเปิดตัวเนี่ยเขาแบบเปิดวาบวาบวาบเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีอันดับ1 ถึง 5ของเวียงจันทร์
1 ใน 6
1 ใน 6ของลาว
ในเวียงจันทร์เลยในนครหลวงนะ
เขาพูดว่าเขาเป็นหนึ่งเป็นอันดับเป็นเศรษฐีติด1 ใน 6ของเวียงจันทร์พี่บีเป็นคนเวียงจันทร์พี่บีต้องรู้ว่า1 ใน 6ของเวียงจันทร์คือใคร
อืม
เพราะฉะนั้นพี่บีรู้จักคนคนนี้ไหมคะ หรือถ้าไม่1 ใน 6อันล้นให้เขาหน่อยก็ได้1 ใน 10ไป
20เอ้า
ต่อให้1 ใน 5หรือ1 ในอะไรนะตอนเนี้ยเงินลาวแทบจะแบบ
ไม่อันนี้เราไม่พูดถึง คือต่อให้เงินเราค่าต่ำลง แต่ประเด็นอะ ติดหนึ่งในจริงเหรอ
ติด1 ใน 6จริงไหมเขาบอกเขาเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์อันดับ1 ใน 6ของนครหลวงเวียงจันทร์
เวียง อืม
พี่บีก็ลองไปสืบมาคือพวกหนูนะไปสืบมาละ
แล้วเขาก็ทำอันนี้ด้วยนะแลกเปลี่ยนเงินตรา
และเขา
ต่างประเทศ
แลกเปลี่ยนเงินตราตอนนี้ก็เจ๊งแหลกลาเลยสิคะถ้าเขาทำตอนนี้ค่ะว่าแค่เป็นคนที่แบบไม่ชอบการสร้างภาพ หนูคือเจตนาของการสร้างภาพของนางอะเจตนาที่สร้างว่าเขารวยหรืออะไรเพื่อที่จะมาเหยียบคนเก่า เพื่อที่จะมาเหยียบแฟนเก่าให้ดูต่ำเพื่อที่จะมานั่งเขียนโปรไฟล์ใหม่ว่าคบกับคนใหม่แล้วปังกว่านะคบกับคนใหม่แล้วรวยกว่านะ
เห็น
จากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยชี้เป้าแล้วก็โยงไปถึงสาวธัญญาอาสยามแล้วก็แฟนหนุ่มอาโลนะคะเศรษฐีลาวทันทีรวมไปถึงลาล่าอาสยามพี่สาวคนสนิทของธัญญาอีกด้วยโดยมีชาวเน็ตนะคะเข้ามาติงมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเมื่ออยู่บ่เป็นไรกับธัญญามากป่าชีวิตเขาก็ไปเจือกรวยไม่รวยมึงเกี่ยวอะไรด้วยไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้วค่ะอีจุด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 ที่ดูมาเนี่ยอโลไม่เคยบอกว่าตัวเองรวยนะแต่สื่อชอบไปค้นหาแล้วเอามาลงให้คนสนใจแล้วไปสารแหน่เรื่องของคนอื่นทำไมไลฟ์ทีไรแซะเขาตลอดเป็นอะไรนักหนาผู้หญิงคนนี้แล้วไงไปสืบมาสารแหน่เรื่องของเขาหาให้มันได้เหมือนเขาก่อนรู้ทุกเรื่องของคนอื่นแต่เรื่องตัวเองไม่รู้อิดเบาๆเลยแกทำไมไม่จบเหรอคะตามกัดเขาอยู่ได้เขาไม่ได้พูดถึงเธอไม่สักคำเดียวเลยจะพูดหรือจะแซะใครก็พูดไปค่ะแต่พูดถึงประเทศลาวควรคิดก่อนพูดด้วยนะอย่าพูดถึงประเทศคนอื่นในทางที่ไม่ดีค่ะไม่ถูกกันก็เรื่องของพวกคุณไม่ได้เกี่ยวกับประเทศของคนอื่นทัศนคตินะแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาพี่ก็ไม่เห็นน้องเขาจะอวดหรือสร้างภาพเลยเพราะว่าเขาก็ช่วยกันทำมาหากินคนคนหนึ่งที่ชอบสืบเรื่องคนอื่นแซะคนอื่นคือคนที่อิจฉาเขาเพราะว่าเขาได้ดีกว่าและอีกหนึ่งข้อความนะคะก็บอกว่าแล้วเธอเนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับเขาจ้าสาวสตินะหิวแสงติดสาวอันนี้ งานนี้นะคะก็ต้องมารอดูว่าทางด้านสาวธัญญาอาสยามอาโลนะคะหรือแม้แต่ลาล่าอาสยามเนี่ยได้เห็นคลิปนี้แล้วจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างบอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ